สวัสดีครับวันนี้ผมออกมาเดินออกกำลังกาย ก่อนหน้านี้ไปวัดศรีเอี่ยมเพราะว่ามีคนชวนให้ไปดูกิจกรรมงานศพของ กลุ่ม ติดนัททัน พอเสร็จแล้วก็มาที่ สถานี สวนหลวงรเก้า พอลงมาปรากฏว่าห้างมัน เกือบจะปิดแล้วอะเขาบอกมีแต่คนเสาร์อาทิตย์เท่านั้นเอง จากนี้จะเดินเข้าไปที่สวนหลวงรเก้าเขาบอกว่าให้นั่งวินเข้าไป มาเพราะอะไรเพราะมันไกลมาก ผมบอกว่าผมจะเดินเข้าไป น้องคนนั้นอายุน้อยมากเขาบอก ลุงไม่ไม่ไม่มึนหัวนะ <laughs> ไม่ล้มกลางทางนะ <laughs> พิสูจน์ พิสูจน์เพราะว่าผมตั้งใจจะมาเดิน สองกิโลกว่านะ ซึ่งสำหรับผมแล้วเป็นเรื่องปกติ สองกิโลกว่าเป็นเรื่องธรรมดาวันหนึ่งเราเดินได้สี่กิโลอยู่แล้ว แต่ว่าต้องดูเส้นทางด้วย ซึ่งก็ไม่น่ากลัวนะครับแต่จะเล่าไปเพลินๆระหว่างนี้ก็คือ วันนี้ที่ออกมาเพราะว่า ก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วไป หมู่บ้านพลัมที่ปากช่อง นะครับไปเห็นกิจกรรมกิจการ ของกลุ่มท่านติดนัททันที่ อำเภอปากช่องหมู่บ้านพลัม แล้วก็มีคุณชมพู่เนี่ยเขา ต้อนรับอธิบายโอ้โหประทับใจมากเลยอะ ประทับใจวิธีคิดวิธีพูด วิธีสื่อ สื่อแล้วมันรู้สึกว่ามัน สุภาพเรียบร้อย ไม่มีเขาไม่มีเรา มีแต่ความสมานฉันท์อะไรเงี้ย รู้สึก ประทับใจมากเลยนะ เออสังคมอย่างเงี้ยเราอาจจะเคยเห็นเป็นครั้งคราวจริงๆก็เคยสัมผัสหมู่บ้านพลัมเป็นครั้งคราวแต่ไม่มีโอกาส นานๆแต่ก็เห็นกลิ่นไอที่น่า สนใจและมีเสน่ห์น่าประทับใจ อยู่บ่อยๆได้เคยไปกราบท่านติณทันในสมัยที่เรายังบวชเป็นพระ ในตอนที่เราผ่านไปเชียงใหม่แล้วท่าน มาเทศที่วัด สวนดอก เห็นนั่งตรงหน้าเลยนะท่านเทศ สุภาพอ่อนโยน เหมือนเป็นพ่อที่มีวิญญาณเป็นแม่อยู่ในหัวใจเป็นต้น ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ยังได้เห็นกิจกรรมของท่านหลายๆครั้งเวลาเราไป จัดกิจกรรมที่นู่นที่นี่โดยเฉพาะเคยไปที่ แถว นครนายก เคยมีกิจกรรมระหว่างประเทศผู้ภาษาอังกฤษ กลุ่มหมู่บ้านพลัมก็ไปร่วม แล้วก็ไปเห็นเขาร้องเพลงเป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยบ้าง เออเขารู้จักประยุกต์ ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เป็นภาษาบาลีเนี่ย ให้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้เป็นภาษาไทยก็ได้ เราชื่นชมในมุมนี้ ต่อมาก็ยังไปเห็นที่ สวนโมกกรุงเทพซึ่งเขาจะมีกิจกรรมเดือนละครั้ง มีนักบวชผู้ชายผู้หญิงเข้ามาร่วมกิจกรรม เวลามาเนี่ยเขาจะวางตัวติดดินมากๆปกติเมืองไทยเขาต้องปูอาสนะให้นักบวชเนี่ยนั่งสูงกว่าฆราวาส นี่เขาอนุญาตให้ฆราวาสนั่งสูงกับ หรือเท่ากับพระเลยไม่ไม่มีแบ่งแยก ติดใจอยู่นานแล้ว วันนี้ไปฟังก็ประทับใจอีกโอ้โหคุณชมพู่ เล่าอธิบาย วิธีคิดของหลวงปู่ติณทัน ชาวหมู่บ้านพลัม วิธีการใช้ชีวิตที่เป็นพี่เป็นน้องกันมากๆ บรรยายไม่ออก เรายังไม่ซาบซึ้งถึงขนาดจะ ออกมาเป็นภาษาได้ แต่ว่าได้บันทึกเป็นคลิปนิดๆหน่อยๆโพสต์ลงไปใน ติ๊กต็อก ก็มีคนเข้ามาดูหลายร้อยคน ความติดใจก็เลยวันนี้มาอีกนะเท้าความไปสักไกลนะ เขาก็ อนุญาตให้เราเข้ามาอยู่ในไลน์ของกลุ่ม ฆราวาสที่มาศึกษากลุ่มติณทันและแม้ไม่ได้บวชเป็นพระ แต่เขาก็มีลักษณะเป็นชุดจิตอาสา มีชุดเครื่องแบบเป็นสีน้ำตาล เหมือนกับสีจีวรของพระสันติอโศก แล้วตอนไปที่อยู่อเมริกาเราก็เคยไปที่ เดียปาร์คซึ่งเป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมของสายติณทันที่ลอสแอนเจลิสเห็นไหมเรามีความเชื่อมโยง ติดต่อสัมพันธ์มาหลายครั้งหลายคราว ในวันนี้ วันนี้ก็ยังมาอีกแล้วก็ประทับใจอีกนะ เออเป็นกลุ่มที่อยู่ในใจเราที่ แนวของหลวงปู่ติณทันเป็นแนว อ่าเป็นพ่อแต่ว่ามีหัวใจเป็นแม่แม่เย็นๆพูดเพราะๆทำให้เราไม่ต้องไปแบ่งแยกใครกับใคร อันนี้คิดถึงน้องสาวเลยนะน้องสาวเนี่ย ไปอยู่ออสเตรเลียมาถ้า มารู้จักสนใจแนว หมู่บ้านพลัมบ้างเนี่ยก็จะทำให้ จิตใจเนี่ย ดีขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้ววันนี้ก็ ในไลน์กลุ่มของเขากลุ่มหนึ่งเล็กๆเขาบอกจะมี กิจกรรม งานศพของ คนไทยคนหนึ่งที่ศรัทธาแนวติณทันนะ เขาจะมีกิจกรรมการ สวดการ จัดงานศพที่ ลดขั้นตอนแบบ พระไทยทั่วไปแล้วจะ นิมนต์ทางพระ สายท่านติณทันมาร่วมกิจกรรมเออเราสนใจเลย ทั้งนั้นที่ เวลาก็เคลื่อนคล้อยไปเรื่อยแต่ปรากฏว่าเรามาทัน แล้วก็ตัวกิจกรรม ก็มีนักบวชของทาง ท่านติ๊กนาทันเนี่ยหมู่บ้านพลัมเดินทางมาจากโคราชเลยนั่งรถตู้มาเลย เกือบสิบเกือบสิบท่าน ชายครึ่งหญิงครึ่ง มาร่วมกิจกรรม เย็นๆสบายๆสวดมนต์สวดทั้งภาษาไทยสวดทั้งภาษา เออภาษาอะไรภาษาอังกฤษมั้ง เรานั่งอยู่ไกลไปหน่อยแล้วคนข้างหลังก็พูดกันเสียงดัง แต่เราก็ไม่ถือสาเราก็รู้ว่าคนอื่นไม่ค่อยเข้าใจ แต่อยากจะบันทึกไว้ว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะซึ่ง คนไทยอ่ะถ้ามีเวลาก็ หาเวลานั่งลงหรือว่าไปที่ หมู่บ้านพลัมหรือไปที่สวนโมกกรุงเทพเดือนละครั้ง ตามที่เขามีกำหนดหมายมาจัด แม้วันนี้ไปก็ประทับใจหลายจุดเช่น ผู้ตายเนี่ยศรัทธาแนวทางติณทัน เพราะฉะนั้นผู้ตายซึ่งเป็นครูสอนคนมาเยอะ นะก็ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อ นะ ป่วยอยู่ๆก็ป่วยเป็นมะเร็ง ป่วยมาหนึ่งปีแล้วก็รักษามาหลายอย่าง ทุกทรมาน ไม่ลงลึกว่าเป็นมะเร็งอะไร แล้วก็มาถึงจุดที่ ต้องตัดสินใจว่า จะรักษาต่อหรือจะไงปรากฏว่าผู้ตายเนี่ย เข้าใจธรรมะถึงจุดที่เรียกว่าไม่เอาละไม่ต่อละ เออไม่เสียเงินไม่อะไรละ ก็บอกกับทางครอบครัวว่าจะตาย แล้วก็ไปอยู่ที่ โรงพยาบาลเขาเรียกว่า คูณหรือไงเนี่ยนะ ที่เน้นการประคับประคองแล้วก็ตายอย่างสงบ เห็นไหมก็แสดงว่าเจ้าตัวเนี่ย เชื่อมั่นในชีวิตของตัวเองแล้วว่าเกิดมาคุ้มแล้ว พร้อมที่จะ ตายละไม่กลัวตาย แล้วก็บอกกับลูกหลานว่าแม่จะเอาอย่างนี้ โอ้ลูกมาสื่อเนี่ยสื่อแล้ว ร้องไห้ไปด้วย เราฟังไปด้วยเราก็ประทับใจไปด้วยท่านนั่งคนเดียวอาจจะ น้ำตาไหลแต่ว่าผู้พูดเนี่ยสะอื้น คนที่นั่งฟังด้านหน้าก็สะอื้นน้ำตาไหลกันไป แต่พวกข้างหลังไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่ามันคนละโลก เป็นคนละคนละความคิดความเชื่อเลย นะ แล้วในงานก็ไม่แจกไม่แจกเอ่อ ไม่แจกดอกไม้จันทร์ แจกดอกกุหลาบสวยมากเลยสีชมพู แจกกันคนละดอกนะ เออ แล้วผู้ตายเนี่ยบริจาคศพให้กับศิริราชแล้วด้วยโอ้โหดูสิเขา ตัดขั้นตอนไปเยอะมากเลย ไม่ต้องไปเผาไม่ต้องไปอะไรเลยบริจาคศพเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับ โรงพยาบาลศิริราชซึ่งเราเองนี่แหละเป็นคนหนึ่งซึ่งขับเคลื่อนเรื่องนี้มามากตั้งแต่สมัย พา คณะคนไทยชั้นนำไปดูงานฉือจี้ที่ไต้หวันเนี่ย ก่อให้เกิดกระแสที่จะ สละร่างตัวเองเป็นอาจารย์ใหญ่ ให้กับโรงพยาบาลต่างๆ เพื่อที่จะไว้เป็นศพ ให้คณะหมอคณะแพทย์พยาบาลคณะหมอเนี่ย ได้ผ่าตัดแล้วเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะ อะไรเขาเรียกว่า เรียนรู้ที่จะรู้เรื่องอวัยวะต่างๆเวลาผ่าตัดจะได้แม่นยำอะไรเงี้ยนะ